ใครเป็นคนนอนดึกแล้วตื่นสายบ้างครับ ด้วยความเป็นห่วงใยจากสโมสรไลออนนครปฐม ถ้าวันนี้คุณทำงานหนัก คุณทำงานต่อเนื่อง แล้วคุณคิดว่าจะตื่นสายเพื่อที่จะทดแทนช่วงระยะเวลาในการพักผ่อนของคุณ ถ้าเป็นระยะเวลาชั่วครั้งชั่วคราว นานๆครั้งได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพฤติกรรมอย่างถาวรเลย ไม่ควรอย่างยิ่ง เพราะพฤติกรรมนี้จะทำให้คุณเองมีร่างกายที่ทรุดโทรมและพังก่อนวัยอันควร สิ่งแรกเลย ระบบย่อยอาหารของคุณจะพัง ร่างกายจะทำการย่อยอาหารได้ดีที่สุดในช่วงเช้าก่อน เก้าโมงเช้า ถ้าเกิดเราทานอาหารหลังจากนั้น จะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราผิดเพี้ยนตามไปด้วย สิ่งที่สองก็คือทำให้สมองเราพัง สมองเราต้องการฟื้นฟูและซ่อมแซมได้ดีช่วงระยะเวลา ห้าทุ่มจนถึงตีห้าตามนาฬิกาชีวิตของเรา ถ้าใครไม่ได้รับการซ่อมแซมหรือฟื้นฟูได้เพียงพอ จะทำให้คุณเองเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมสมาธิสั้นและความจำเสื่อม และอาการที่สามก็คือไขมันพอกตับ ไขมันในเลือดเราจะถูกขับออกจากร่างกายช่วง ห้าทุ่มจนถึงตีสาม แต่ถ้าเกิดไขมันที่ถูกขับออกจากตับได้ไม่หมด จะทำให้ไขมันไปสะสมที่ตับ และกลายเป็นไขมันพอกตับนั่นเอง ข้อที่สี่ ตับอ่อนจะทำหน้าที่เก็บน้ำตาลในเลือด ถ้าเขาทำหน้าที่ไม่ดีจะทำให้น้ำตาลสะสมในเลือดสูง และที่สำคัญเลย ถ้าเกิดคุณนอนดึก คุณอาจจะหิว และกินจุกกินจิกบ่อย สิ่งที่จะตามมาก็คือทำให้คุณเองเป็นโรคความดันหรือโรคอ้วนตามมานั่นเอง เพราะฉะนั้นการนอนดึกไม่ได้ส่งผลดีกับใครเลย ถ้าเป็นไปได้รีบเคลียร์งานและนอนให้ตรงตามเวลาของนาฬิกาชีวิตของเรา ด้วยความเป็นห่วงใยจากสโมสรไลออนนครปฐมสวัสดี